หน้าไลฟ์สดเลย เลขธูปคำชะโนดอยู่ในนี้เต็มใบรอในห้องนะคะ และไม่ต้องออกไปไหน ลาวพัฒนาแม่นลินจะลงให้ในห้องนี้ก่อนนะคะ จะไม่มีการโพสต์หน้าเพจไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนจะได้รับในห้อง วี ไอ พี เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วรับในห้องเด้อว่าถ้าโพสต์หน้าเพจปุ๊บมิจฉาชีพรับรับแนวทางแม่นลินได้ง่ายเกินไปนะคะ เอาไปแล้วก็เอาไปปลอมนะคะ บอกว่าเป็นแนวทางแม่นลินนะคะ เป็นห้องที่แม่นลินการันตีเป็นห้อง วี ไอ พี แม่นลินอะไรอย่างเงี้ย ตัดปัญหาจากทุกคนให้เข้ากลุ่มจริงเลยนะคะ ห้องจริงลิงก์ด้านล่างเพราะแอดมินห้องนี้ดูแลดีที่สุดแล้วนะคะ แอดมินห้องนี้ดีดูแลดีที่สุดแล้ว ใครอยู่แล้วกดหกไม่อยู่อย่ากด มันสิบ่ปังเด้อพี่น้องเด้อถ้าเจ้าบ่อยู่เจ้าอย่ากด ไม่อยู่ห้ามกด กดตีตูดเลยนะจ๊ะ ไม่อยู่ห้ามกดเพราะอะไรทุกคน ถ้าทุกคนกดปุ๊บ เงินเงินเทวดาเด้อทุกคน เงินเทวดานะคะ ถ้าเราจะเอาเงินเทวดาตรงนี้นะ ห้ามโกหกกัน แชร์ก็คือแชร์ แชร์กับว่าแมนาลินแชร์เราเด้อ เข้าแล้วก็แค่กดหกบอกแม่นลิน เพราะแม่นลินอยากรู้นะคะ อยากรู้นะจ๊ะ เพราะช่วงนี้เพจปิดกั้นหนักมากๆเลย และอยากรู้ว่าใครที่อยู่ในไลฟ์สดเจอกันแล้วเราจะไปเจอกันในห้องไหมอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะ เลขธูปคำชะโนดนะคะ ทุกคนให้ทุกคนรอในห้อง ส่วนใครเป็น เอฟ ซี ปิงปองอ้วนน้อยก็รอในห้องนี้เช่นเดียวกันได้แน่นอน ห้องนี้ได้ก่อนแน่นอนนะจ๊ะ และใครที่เข้าไปแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลิน ให้แอดมินเขาดึงเข้าแนวทางนะคะ ของแม่นรินได้โดยตรงเลยนะจ๊ะ เจอกันหน้าไลฟ์สดแล้วไม่ต้องไปถามหาแนวทางที่ไหนแล้วนะคะ เข้าห้องนี้เลยนะจ๊ะ ชัวร์สุดผู้ลังคนอยู่ห้องเก่าประมาณ มือว่านนี่พอเคสหนึ่งอยู่ห้องเก่ามาประมาณ เป็นปีอะแล้วทีนี้เกิดปัญหาติดต่อแอดมินไม่ได้ ทักมาหาแอดทักมาหาแอดมินแม่นลินส่วนใหญ่เพจแม่นลินจะไม่ได้ตอบนะคะ จะเป็นทีมแอดมินช่วยแม่นลินตอบ ถ้าให้ตอบด้วยคำนวณแนวทางให้ด้วยคือไม่ไหวจริงๆนะคะ เต็มงานเต็มนะคะ จะเป็นแอดมินตอบแอดมินก็บอกว่า แม่จำบ้านนี่ได้บอทุกคนเป็นปี แล้วแม่นลินจะดูโฉลกว่าโฉลกเราถูกกับห้องไหน อย่างเช่นวันนี้จะเป็นห้องนี้นะคะ ที่เราถูกโฉลกด้วย และเป็นห้องที่วางแนวทางรัฐบาลไทยเต็มใบอีกห้องนึง ถ้าทุกคนไม่ไปนะคะ ไม่ย้ายห้องนะคะ แม่นลินจำไม่ได้นะ และมันเป็นช่วงหน้าที่ฉุกเฉิน ไทยลาวนี่ฮานอยบ่เป็นใดดอกฮานอยนี่สิฉุกเฉินส่งประมาณห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายอันนี้บอกตามหลักความเป็นจริงเลย ช่วงวินาทีฉุกเฉินแบบประมาณว่า คำนวณ เอาเอาแนวทางจากแมนาลินไปเอาแนวทางจากอาจารย์อื่นๆไปพอไปปุ๊บเพิ่นก็ไปเก่งของเจ้าของเนาะแต่ละคนเนาะเขียนใส่กระดาษพุ่นละผู้ใดมักโตใดคัดเอาไปนี่ชั่วโมงสุดท้ายห้าวินาทีห้านาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายฝ้าวทักหาแอดมินแอดมินบ่ตอบแบบนี้ตัดปัญหานั้นและไปในห้องนี้นะคะเพราะห้องนี้แอดมินตอบไวที่สุดแล้วอยู่แล้วกดหกมาฟังเลขฟันนะเลขฟันรัฐบาลไทยผลแล้ว เลขฟันรัฐบาลไทยแม่นลินใครรอพิมพ์ฟันมาจ้าได้เลิกได้ย่ามเลยดิฟันให้สองตัวเม็ดเดียว สองตัวเม็ดเดียวไม่รู้ว่าจะชอบไหมนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะคะแต่แม่นลินชอบมาก สามตัวเม็ดเดียวกับสองตัวเม็ดเดียวไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมเด้อแต่แม่นรินชอบมากชอบมากจริงๆนะจ๊ะ พิมพ์คำว่าฟันมาให้แม่นลินเลยเดี๋ยวฟันหน้าไลฟ์สดให้เลยค่ะเม็ดเดียวเต็มใบในห้องนี้เลขธูปคำชะโนดอยู่ในห้องนี้ใครเป็น เอฟ ซี อ้วนน้อยรอในห้องอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ มา เลขฟันรัฐบาลไทยเด้อทุกคนเด้อเลขฟันรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ฟังดีๆแล้วจุไว้ ฟังแล้วจุ จุไว้เด้อทุกคนเด้อฟังแล้วจุไว้ อย่าไปบอกไผหาสื่อแต่เจ้าของก่อนได้ยินบอเจ้าสิอันบอกดีปุ๊บเจ้าไปเลยเด้อสี่ร้อยคนฟังเลขฟันแม่นลินนะคะ สี่หก สี่หกค่ะ งวดนี้แม่นลินชอบหกค่ะ ฟันสี่หกค่ะ ฟันสี่หกเด้อทุกคนเด้อได้ยินเลขฟันแล้วพิมพ์กลับมาให้หน่อยจ้ะงวดนี้แม่นลินชอบ ชอบบอกแล้วนะงวดนี้แม่นรินชอบหก ฟันสี่หกค่ะ ฟันสี่หกเป็นเม็ดเดียวนะจ๊ะได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้เลยค่ะ ได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้เลยจ้ะพี่จ๋า ฟันสี่หกเด้อทุกคนเด้อฟันสี่หกนะจ๊ะไหนรอดูดูแชร์ก่อน แชร์ให้กันถึงไหนแล้ว ฟันสี่หกนะคะ ฟันสี่หกนะพิมพ์มา ดูก่อนใครพิมพ์ให้บ้าง ดูก่อนขออนุญาตดูก่อนใครพิมพ์ให้บ้าง แต่เสียให้สามโตได้ป่ะนี่ เสียให้สามโตได้ป่ะนี่เจ้าอย่าฟ้าวไปเด้อ เสียให้สามโตเด้อเจ้าอย่าฟ้าวไปเด้อเบิ่งแชร์ก่อน ตรวจสอบความเรียบร้อยและความเป็นระเบียบของ เอฟ ซี ก่อนนะคะว่า เอฟ ซี ให้ความร่วมมือดีไหม ขอตรวจสอบความเรียบร้อยก่อน แป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเด้อพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยจ้ะอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ สี่หกปังปังค่ะแม่ จัดไปจ้ะ สี่หกปังปังจัดไปเลยค่ะทุกคนสามตัวใครรอพิมพ์สามตัวมาเลยจ้า สามตัวใครรอพิมพ์สามตัวมาเลยค่ะพี่ขา สามตัวใครรอพิมพ์สามตัวมาเดี๋ยวฟันให้ค่ะ ใครรอสามตัวแม่นรินพิมพ์สามตัวมาเลยค่ะเดี๋ยวฟันให้เลย ใครรอสามตัวพิมพ์สามตัวมานะจ๊ะ พิมพ์สามตัวมาเดี๋ยวฟันให้หน้าไลฟ์สดตรงนี้เข้าไปแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเด้อ ดูแชร์ก่อน ตรวจสอบแชร์ก่อนแชร์อีกค่ะขออีกคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวแม่นรินฟันสามตัวให้ ขออีกคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวแม่นริน เดี๋ยวแม่นรินฟันสามตัวให้มาแชร์มาแชร์มาอุ้ยเพิ่นทักว่าอย่าฝ่าปล่อยแม่นรินปล่อยเลยจ้ะสามตัวให้เลยจ้ะสามตัวให้เลยจ้ะ สามตัวให้เลยจ้ะมาสามตัวเร็วๆเข้าขอคนร้านหนึ่งแชร์ขออีกคนร้านหนึ่งแชร์ก่อนขออีกคนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆก่อน ขออีกคนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆก่อนจ้ะ ขออีกคนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆเดี๋ยวให้สาม